สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็มาซ่อมพัดลมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ เป็นฮาตาลิสิบหกนิ้วนะครับอาการยังไม่ทราบนะครับเราก็ จะลองมาเสียบปลั๊กกันดูนะครับ ครับผมก็เสียบปลั๊กครับผม เสียบปลั๊กเสร็จแล้วลองมากดสวิตช์ดูครับว่าอ่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จนะครับเราก็กดสวิตช์ดู จับดูครับ นิ่งครับ อ่ามันสั่นที่มือครับนี่ เหมือนแกนติดนะครับเดี๋ยวเรามาลื้อกันเลยครับถอดปลั๊กครับผม เสร็จแล้วลองหมุนดูนะครับว่า แกนติดหรือเปล่าครับโอ้โหแน่นตับเลยครับนี่ อันนี้หมุนมาฝั่งนี้นะครับ หมุนให้ถูกทางนะครับฝั่งนี้นะครับถ้าหมุนเองอาจจะหลงทางครับหมุนสวนทางครับ มันก็หมุนมาฝั่งนี้ครับ อันนี้ไม่น่าสงสัยจะเป็นเครื่องที่ยังไม่เคยถอดครับเพราะว่าแน่น นี่ครับแกนไม่หมุนเลยครับนี่แน่นตับเลยครับ นี่ครับหมุนไม่ไปเลย แน่นแบบไม่ขยับเลยครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดแห่งความแน่นครับ แล้วก็ถอดหัวจุกออกอันดับต่อไป ก็ซ่อมพัดลมไม่ยากนะครับถ้าเพื่อนๆก็ลองดูคลิปของผมนะครับแล้วก็ลองทำตามดูครับ มันต้องมี ตรงนี้เราก็งัดออก ก็มีน็อตอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะ ต้องระวังนะครับอย่าให้มันรูดเดี๋ยวเดี๋ยวแกนสายเสียนะครับ มันแน่นครับตัวนี้แน่น ต้องกดให้แน่นๆนะครับ โอเค นี่ครับยังไม่โดนถอดเลยครับของมันยังดีอยู่ครับ นี่ก็ถอดคาปาออกนะครับคาปายังดีอยู่นะครับมันไม่บวม สันนิษฐานว่าอาจจะใช้ได้อยู่แต่ว่าแกนมันติดครับที่สาเหตุของมัน ทำให้พัดลมไม่หมุนนะครับ ตรงนี้ใช้โครงบอดแบนนะครับงัดออก งัดออกนี้ ส่วนน็อตที่เราถอดออกมาเมื่อสักครู่นะครับอยาก ผมอยากให้เพื่อนเราใส่ไว้เหมือนเดิมครับตัวนี้ เดี๋ยวมันหายครับ เสร็จแล้วเราก็มาถอดนี้ออกแล้วก็ถอดแกนสลักพัดลมออกครับ เพื่อนๆต้องถอด ตัวสายตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ที่ล็อกแกนสายนะครับเสร็จแล้ว ถอดตัวนี้ออกแล้วฉีดน้ำมันใส่นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆฉีดน้ำมันโซแลกนะครับลงไปที่แกนนะครับก่อนที่จะถอดออกนะครับ หมดครับผม โซแลกหมดครับใช้น้ำมันจักรก็ได้นะครับ ครับผมก็เอาน้ำมันจักรนะครับหยอดลงไป ทิ้งไว้สักพักนะครับเออเราก็จะเคาะ ลองเคาะดูก่อนครับถ้ามันขยับก็คือขยับนะครับเพราะว่า บูทติดกับแกนแล้วครับผม นี่ครับเริ่มขยับได้แล้วครับนิดๆ โอเคขยับได้นิดๆแล้วครับผมเนี่ย ยังไม่มากเท่าไหร่ครับ ถ้ามีโซเล็กก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าโซเล็กมันจะกัดนะครับ นี่ครับเริ่มหมุนได้แล้วครับแต่ว่าก็ยังแน่นอยู่ ครับ ครับผมตะปูสองนิ้วครับถอดสลักพัดลมออกนะครับ ตอนนี้แล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะครับอ่าเราใช้เทคนิคแบบไหนก็ได้นะครับแต่ของผมใช้แบบนี้นะครับนี่ อ่าผมไม่ต้องไป ทำดัดแปลงเครื่องมืออะไรครับก็เอาง่ายๆเลยครับ นี่ครับถอดออกเก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าให้หาย เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เราใส่ น้ำมันจักรไว้แล้วเนาะนี่ครับมันจะหมุน นี่ มันหมุนได้อยู่ครับแต่ว่ามันยังหนืดอยู่เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเราค่อยมาถอดนะครับเพราะว่าให้มันหลุดนะครับพอเราหยอดน้ำมันเสร็จนะครับนี่มาหมุนดูมันแน่นนะครับทีนี้ แสดงว่ามันไม่ไปแล้วครับผมต้องถอดตรงนี้ออกนะครับ
ห้าเก้าสามศูนย์หกศูนย์หกเก้า
ถอดครับถอดถอดออกสี่ตัวนี้ครับผม ครับเพื่อนๆครับปรากฏว่ามันติดด้านหลังนะครับมันถึงดึงไม่ออกนะครับเพราะว่าด้านหน้ามันไม่ติดนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบูทนะครับแล้วก็เปลี่ยนแกนใหม่นะครับให้ลูกค้าถ้าเกิดว่า C เสียเราก็เปลี่ยน C แค่นี้ก็ น่าจะ ได้แล้วครับผมก็ เดี๋ยวเราเปลี่ยน บูทด้านหลังก่อนนะครับ เพื่อนครับก็ถอดตรงนี้ครับแล้วก็ มันเป็นแง่งนี้นะครับสี่อันนะครับเราก็งัดออกแล้วก็ดึงออกเลยครับผม แล้วดึงออกแล้วก็มาเอาบูทออกข้างนอกครับ ครับพอออกมาอย่างนี้ครับเราก็ นี่ครับบูทตัวนี้ที่มันติดอยู่นะครับ ต้องใช้ครีมนะครับตัวนี้ต้องหาครีมมา ต้องครีมหนาๆนะครับครีมนี้เอาเอาไม่ออก ครับเพื่อนครับก็ได้ตัวนี้มานะครับเป็นเป็นอันอันรุ่นใหม่มันจะกว้างอย่างนี้นะครับแต่อันเก่ามันจะแคบนี้ แต่นี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ กว้างนิดนึงเราก็ตอกสวนเข้าไปเลยครับให้ตัวเดิมมันหลุดออกเนาะ จากตรงนี้ก็ได้นะครับ ครับอย่างนี้นะ
กล้องสั่นเทือน
ครับให้มันอยู่ระหว่างกลางนะครับตรงร่องตรงนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ใส่เดิมเข้าไปครับใส่กิ๊บล็อกด้วยนะครับนี้ก็เสร็จแล้วครับตัวนี้ เอ่อ ส่วนบูทตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็เอาบูทใหม่มาใส่เลยครับผม ครับผมสำหรับบูชนี้สิบตัวนะครับเก้าสิบบาทนะครับก็ตกตัวละสิบบาทนะครับสำหรับบูชตัวนี้เนาะ ตัวนี้สี่สิบบาทนะครับ แกนตัวละยี่สิบห้าแล้วครับผมแกนขึ้นราคานะครับนะครับ นี่ก็ใส่บูชตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็คว่ำมันจะเป็นคว่ำลงครับ อันนี้มันมันจะมี มีอันนี้นะครับเป็นซับน้ำมันที่อยู่ตามร่องครับเราต้องใส่เข้าไปด้วยนะครับเวลาเราใส่น้ำมันมันจะ น้ำมันมันจะไปขังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำให้ มันหล่อลื่นนะครับในครั้งต่อๆไปนะครับ นี่ก็คว่ำลงไป เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็หงายขึ้นแบบนี้นี่มีขอบอย่างนี้เอาขอบขึ้นนะครับ ฝาครอบเราแต่งนิดนึงนะครับตัวนี้ นี่ครับตอนเราหักออกเมื่อกี้มันมันไม่เท่ากันนะครับมันงอออกงอเข้างอออก ต้องหมุนออกนิดนึง โอเคครับแล้วก็คว่ำลงไปในตำแหน่งที่มีรูสี่รูนะครับที่อยู่ด้านในเนาะ ตรงนี้มันจะเอียงบางทีมันไม่เข้านะครับเราต้องให้เข้ากัน
เร็วๆสิ
ครับกดลงเสร็จให้แน่นๆนะครับตรงนี้อย่าให้มันดิ้นได้นะครับ ครับมันจะโผล่มาอย่างนี้เนาะ อ่า เราต้องหาอะไรรองด้านล่างนะครับนี่แล้วก็เอามือกดไว้นะครับ แล้วก็ใช้อะไรแข็งๆก็ได้ครับเคาะลงไป เสร็จแล้วครับผมแค่นี้แหละครับ นี่ครับเคาะเบาๆครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้แข็งอะไรมากนะครับ โอเคโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ประกอบตัวนี้เข้าไปในตำแหน่งเดิมมันมีบาร์ของมันอยู่นะครับไม่ต้องกลัวผิด ครับก็ เปลี่ยนแกนนะครับแล้วก็ C ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็เบอร์สามสายขาดครับ เป็นแกนเป็นบูทนะครับเสียบปลั๊กครับผมแล้วก็มากดเบอร์ครับเบอร์หนึ่งครับ นี่ครับเบอร์หนึ่งหมุนสายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับแกนติดนะครับบูทติด เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับแค่นี้ก็ เสร็จส่งลูกค้าได้นะครับ เบอร์สองครับผม นะครับเบอร์สามครับ โอเคครับแรงครับผมแรงเหมือนเดิม สำหรับเครื่องนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับวิธีการซ่อมพัดลมง่ายๆสไตล์ช่างผมนะครับเพื่อนๆที่ต้องการฝึกซ้อมหัดซ่อมพัดลมนะครับก็ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ เด็กเดี๋ยวลองเลียนแบบนะครับนี่เป็นการสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีมีอะไรที่ซ่อมให้เพื่อนได้เป็นประโยชน์ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีก คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you make.